สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระราชทานกระบี่และปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากสถาบันการศึกษาทางทหารประจำปีการศึกษา 2565 วันนี้เวลา 18:43 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จลงณศาลาดุสิดาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้พลเอกทรงวิทย์หนุนภักดีผู้บัญชาการทหารสูงสุดนำผู้สำเร็จการศึกษาจากสถาบันการศึกษาทางทหารประจำปีการศึกษา 2565 เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานกระบี่และปริญญาบัตรรวมทั้งผู้สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา 2563 ถึง 2564 ที่ยังไม่ได้รับพระราชทานกระบี่และปริญญาบัตรเนื่องจากการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานกระบี่และปริญญาบัตร ประกอบด้วยผู้สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าและผู้สำเร็จการศึกษาจากสถาบันการศึกษาทางทหารต่างประเทศประจำปีการศึกษา 2565 จำนวน 226 นาย ผู้สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา 2563 ถึง 2564 จำนวน 21 นาย ผู้สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนนายเรือและผู้สำเร็จการศึกษาจากสถาบันการศึกษาทางทหารต่างประเทศประจำปีการศึกษา 2565 จำนวน 69 นาย และผู้สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา 2564 จำนวน 4 นาย ผู้สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนนายเรืออากาศนวมินทกษัตริยาธิราชและผู้สำเร็จการศึกษาจากสถาบันการศึกษาทางทหารต่างประเทศประจำปีการศึกษา 2565 จำนวน 90 นาย ผู้สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา 2564 จำนวน 5 นาย และผู้สำเร็จการศึกษาจากวิทยาลัยแพทยศาสตร์พระมงกุฎเกล้าประจำปีการศึกษา 2565 จำนวน 103 นาย โอกาสนี้พระราชทานพระบรมราโชวาทแก่ผู้สำเร็จการศึกษาถึงหน้าที่และความรับผิดชอบของการเป็นนายทหาร
ข้าพเจ้าและพระราชินี มีความยินดีที่ได้มามอบกระบี่และปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า โรงเรียนนายเรือ โรงเรียนนายเรืออากาศนวมินทกษัตริยาธิราช และสถาบันการศึกษาทางทหารต่างประเทศ กับมอบกระบี่ แก่ผู้สำเร็จ การศึกษาจากวิทยาลัยแพทยศาสตร์พระมงกุฎเกล้าในวันนี้ ขอแสดงความชื่นชมกับทุกคน ที่ได้รับเกียรติและความสำเร็จ การมารับกระบี่นี้เป็นขั้นสำคัญขั้นหนึ่ง ของชีวิตนักเรียนทหาร เพราะเป็นเครื่องหมายสำคัญที่แสดงว่า แต่ละคน จะได้เป็นนายทหารที่มีหน้าที่และความรับผิดชอบเพิ่มขึ้นโดยลำดับ จึงขอให้ทุกคนสำนึกตระหนักให้มาก ถึงหน้าที่และความรับผิดชอบที่จะได้รับต่อจากนี้ไป และตั้งใจพยายามปรับปรุงพัฒนาตน ทั้งในด้านวิทยาการระเบียบวินัย และความประพฤติให้เป็นแบบอย่างที่ดีแก่ผู้ใต้บังคับบัญชาอยู่เสมอ แต่ละคนจะได้สามารถปฏิบัติภารกิจทั้งปวงให้บรรลุ ผล สมบูรณ์เป็นประโยชน์เป็นความเจริญมั่นคงทั้งแก่ตนเอง แก่หน้าที่การงานและแก่ประเทศชาติพร้อมทุกส่วน ขออำนวยพรให้นายทหารใหม่และทุกท่านที่มาร่วมในพิธีนี้ มีความสุขสวัสดีโดยทั่วกัน
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่
วันนี้เวลา 10:05 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปหอประชุมทีปังกรรัศมีโชติมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ศูนย์แม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ทรงเปิดการประชุมวิชาการและนิทรรศการสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนและฐานทรัพยากรท้องถิ่นระดับภูมิภาคครั้งที่ 7 ประจำปี 2566 ซึ่งมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ร่วมกับโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีหรืออพสท.จัดขึ้นเพื่อเทิดพระเกียรติและเปิดโอกาสให้เยาวชนประชาชนหน่วยงานภาครัฐและเอกชนได้เห็นความหลากหลายทางวิชาการปลุกจิตสำนึกสร้างความรู้ความเข้าใจและความสำคัญของการอนุรักษ์และการพัฒนาทรัพยากรต่างๆที่มีอยู่ในประเทศไทยให้เกิดความยั่งยืนโอกาสนี้ทอดพระเนตรการแสดงชุดเมี่ยงหมากรักลานสืบภูมิสารศิลป์ถิ่นล้านนาใต้ร่มพระบารมี จากนั้นพระราชทานพระราชวโรกาสให้ผู้มีจิตศรัทธาเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนมูลนิธิอพสท.
พระราชทานเกียรติบัตรงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนชั้นที่ 1 เกียรติบัตรงานฐานทรัพยากรท้องถิ่นชั้นที่ 1 ป้ายสนองพระราชดำริในงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน และป้ายสนองพระราชดำริในงานฐานทรัพยากรท้องถิ่นแก่โรงเรียน และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่ดำเนินงานสนองพระราชดำริด้านการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช และมีพระราชดำรัสเปิดการประชุม ถึงการเปิดโอกาสให้สมาชิกได้แสดงผลงานแลกเปลี่ยนประสบการณ์ อันเป็นการปลูกฝังความคิดด้านการอนุรักษ์ให้เด็กและเยาวชน ซึ่งจะเป็นกำลังสำคัญในการอนุรักษ์ทรัพยากรท้องถิ่นและของชาติสืบต่อไป ต่อจากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการนำเสนอการใช้ประโยชน์และผลิตภัณฑ์ ที่เป็นผลจากการเรียนรู้พืชท้องถิ่น 5 ชนิด ได้แก่เมี่ยง หมาก รัก ลาน และฝาง มาใช้ในวิถีชีวิตล้านนา ทางด้านศาสนาความเชื่อและศิลปะวัฒนธรรม นิทรรศการงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนและฐานทรัพยากรท้องถิ่นจากสมาชิก 129 แห่งทั่วประเทศ ที่อนุรักษ์พันธุกรรมพืชตามแผนแม่บททางด้านกายภาพ ชีวภาพ วัฒนธรรม และภูมิปัญญาท้องถิ่น อาทิโรงเรียนสูงเม่นชนูปถัมภ์อำเภอสูงเม่นจังหวัดแพร่นำเสนอการศึกษาสารสกัดสำคัญในใบย่านางนำมาทำเป็นเจลประคบเย็น ใช้ปฐมพยาบาลเบื้องต้นจากอาการบาดเจ็บเฉียบพลันอบต.นายายอามจังหวัดจันทบุรีนำเสนอ 4 ทรัพยากรท้องถิ่น พืชสัตว์ ชีวภาพ วัฒนธรรม ภูมิปัญญาท้องถิ่น นอกจากนี้มีการประชุมวิชาการการแสดงศิลปะและวัฒนธรรมพื้นบ้าน การออกร้านและมหกรรมสินค้าท้องถิ่นภาคเหนือ ระหว่างวันที่ 21 ถึง 25 พฤศจิกายนนี้ เวลา 15:21 น.เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดสวนสาธารณะเทศบาลตำบลสันทรายหลวง ตั้งอยู่ที่บ้านสันขยอม ตำบลสันทรายหลวง อำเภอสันทราย มีพื้นที่ประมาณ 25 ไร่ เป็นสถานที่ออกกำลังกายและแหล่งท่องเที่ยวเชิงนันทนาการ ให้ประชาชนได้ทำกิจกรรมร่วมกัน มีเส้นทางเดิน วิ่ง สวนสุขภาพ พร้อมเครื่องออกกำลังกายกลางแจ้ง ลานกิจกรรมอเนกประสงค์ ศาลาพักผ่อน สระน้ำ และมีต้นไม้ใหญ่จำนวนมาก ทำให้เป็นเสมือนปอดของชุมชน เมื่อปี 2552 เทศบาลตำบลสันทรายหลวง ได้จัดซื้อที่ดินซึ่งติดกับลำน้ำโจ้ เพื่อทำเป็นสวนสาธารณะ ในระยะแรกได้ฟื้นฟูลำน้ำโจ้ที่ตื้นเขินเน่าเสีย ให้น้ำไหลสะดวกเพื่อแก้ไขปัญหาน้ำท่วม สร้างทางเดินสองฝั่งลำน้ำ ปรับปรุงภูมิทัศน์และสภาพแวดล้อมให้สวยงาม ปลูกต้นไม้นานาพันธุ์เพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียว สร้างความรู้ความเข้าใจให้ประชาชนและทุกฝ่าย ตระหนักถึงความสำคัญของแม่น้ำคูคลอง ในปี 2559 เทศบาลเข้าร่วมโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีปัจจุบันประสบผลสำเร็จดีมีกิจกรรมที่สำคัญเช่นจัดทำข้อมูลพื้นที่สีเขียวในเมืองปกปักพันธุกรรมพืชท้องถิ่นเช่นหมากต้นไม้ประจำอำเภอสันทรายและสาวสันทรายหรือชื่อเฉพาะถิ่นเรียกว่าจรกาเป็นไม้ดอกหอมรวมทั้งเข้าร่วมโครงการบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองทางนี้มีผลผู้คนรักกันและบูรณาการการทำงานร่วมกับมูลนิธิและหน่วยงานต่างๆทางด้านสาธารณสุขเพื่อดูแลผู้มีภาวะพึ่งพิงและด้านการศึกษาเพื่อส่งเสริมพัฒนาการในเด็กที่มีความบกพร่องทางร่างกายสติปัญญารวมถึงเด็กและเยาวชนชาวเขาหรือชนกลุ่มน้อยให้ได้รับโอกาสทางการศึกษาด้วย
ด้วยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงตั้งพระราชปณิธานที่จะทรงทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาเพื่อให้พระสงฆ์ปฏิบัติศาสนกิจเผยแพร่หลักธรรมคำสอนให้ประชาชนมีหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาเป็นหลักในการยึดเหนี่ยวทางจิตใจโดยมีวัดเป็นศูนย์รวมจิตใจเป็นแหล่งบ่มเพาะคุณธรรมจริยธรรมสืบสานประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามเสริมสร้างความสุขและส่งเสริมพระพุทธศาสนาให้มีความเจริญรุ่งเรืองสืบไป วันนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานผ้าพระกฐินไปทอดถวายอย่างที่ชุมนุมสงฆ์มีพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเชิญผ้าพระกฐินพระราชทานไปทอดถวายอย่างที่ชุมนุมสงฆ์วัดสารโคดมอำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรี วัดสารโคดมเป็นวัดราชสังกัดคณะธรรมยุตเดิมเป็นวัดร้างชาวบ้านเรียกกันว่าวัดสารโคนหรือวัดสาลาโคดต่อมาสมเด็จพระมหาวีระวงศ์ทิมอุทาธิโมอดีตเจ้าอาวาสวัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมารามเป็นประธานฝ่ายสงฆ์บูรณปฏิสังขรณ์และเปลี่ยนชื่อใหม่ว่าวัดสารโคดมหมายถึงวัดของสมเด็จพระสมณโคดม ต่อมาปี 2517 หม่อมหลวงบัวกิติยากรเป็นประธานในพิธีวางศิลาฤกษ์อุโบสถ และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์เป็นทุนเริ่มสร้างอุโบสถ กับพระราชทานพระราชานุญาตให้เชิญอักษรพระนามาภิไธยย่อสกไปประดิษฐานที่หน้าอุโบสถ และได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อวันที่ 17 กันยายน 2519 พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงเลื่อมใสและพระราชศรัทธาเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเททองหล่อพระพุทธชินวรมุนีหลวงพ่อเสียนจำลองเมื่อวันที่ 12 สิงหาคม 2521 ณ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม แล้วเชิญไปประดิษฐานไว้ที่หน้าฐานชุกชีภายในพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม และเมื่อปี 2538 สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงประกอบพิธีผูกพัทธสีมาอุโบสถณวัดสารโคดม และถวายผ้าห่มพระพุทธรูปเป็นพุทธบูชา ในปี 2566 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานผ้าพระกฐินไปทอดถวาย เพื่อนำปัจจัยดำเนินการบูรณปฏิสังขรณ์วัด ผู้มีจิตศรัทธาร่วมบริจาคทรัพย์ได้ที่บัญชีธนาคารไทยพาณิชย์สาขาสิงห์บุรี ชื่อบัญชีวัดสารโคดมเพื่อการบูรณปฏิสังขรณ์เลขที่บัญชี 560-279227-3 ปัจจุบันมีพระมหาอนุรักษ์ชุตินันโทผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมารามเป็นผู้รักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดสารโคดม มีพระสงฆ์รวม 5 รูป วันนี้เวลา 9:59 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปมอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลครั้งที่ 37 ประจำปีการศึกษา 2565 ณ หอประชุมราชมงคล มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี รอบเช้าสภามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครมีมติมอบปริญญาบริหารธุรกิจดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แด่นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรี จากนั้นผู้แทนพระองค์มอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร ระดับปริญญาเอกโทและตรีรวม 2,076 คน มหาวิทยาลัยมุ่งเน้นการผลิตและพัฒนากำลังคนให้พร้อมเป็นนวัตกรพระนครที่มีความรอบรู้มีความสามารถในการปรับตัวและรับมือกับความท้าทายได้อย่างรวดเร็วจัดการเรียนการสอนที่ทันสมัยรองรับอาชีพในอนาคต รอบบ่ายผู้แทนพระองค์มอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีระดับปริญญาเอกโทและตรีจำนวน 1,079 ราย มหาวิทยาลัยมีเป้าหมายสู่การเป็นมหาวิทยาลัยแห่งนวัตกรรมที่สร้างคุณค่าสู่สังคมและประเทศได้พัฒนาหลักสูตรและนวัตกรรมการเรียนรู้พัฒนาสมรรถนะของอาจารย์พัฒนารูปแบบการเรียนการสอนสร้างงานวิจัยนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์และงานสร้างสรรค์เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ในภาคอุตสาหกรรมภาคสังคมและชุมชนอย่างต่อเนื่องควบคู่กับการสร้างความร่วมมือภาครัฐและเอกชนอันจะนำไปสู่การสร้างนวัตกรรมในระดับชาติและนานาชาติ จบข่าวในพระราชสำนัก